สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง นิสัยเทวดา อายชั่ว กลัวบาป
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมวินัย จงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน สำหรับนิสัยอายชั่วกลัวบาป ซึ่งเป็นนิสัยของเทวดานั้น ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าหิริโอตตัปปะ ซึ่งเรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า เรื่องของนิสัยอายชั่วและกลัวบาปนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราฟังเพียงแค่ครั้งเดียว นิสัยนี้ก็จะเกิดขึ้น มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่านิสัยอายชั่วกลัวบาป มันเกิดจากการฝึกฝน ที่เราจะต้องฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำอีก จะต้องย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำบ่อยๆ นิสัยอายชั่วและกลัวบาปเนี่ยถึงจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่าง เรื่องของความอายบาปหรืออายชั่วนั้น ถ้าเราไม่มีความเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปซะแล้วเนี่ย จะให้มีความละอายต่อความชั่ว หรือละอายต่อบาปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ หรือเราไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่เชื่อเรื่องของภพนี้ภพหน้า ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ จะให้เกิดโอตตัปปะ หรือความกลัวต่อผลของบาปนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยหากจะฝึกนิสัยความละอายบาป หรือความเกรงกลัวต่อผลของบาปแล้วก็ เรามีความจำเป็นที่จะต้องมีสัมมาทิฏฐิซะก่อน ก็จะขอแนะนำว่าถ้าหากเราต้องการที่จะตอกย้ำสัมมาทิฏฐิ เพิ่มพูนสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นในตัวของเราแล้วก็ อยากจะแนะนำให้ศึกษาเรื่องราวของ case study ที่คุณครูแม่ใหญ่ ท่านได้พูดไว้ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ศึกษาให้มากๆ แล้วก็พยายามจดจำคิดใคร่ครวญบ่อยๆ เมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยสัมมาทิฏฐิก็จะค่อยๆเกิดขึ้นในใจของเรา เมื่อเราเริ่มมีสัมมาทิฏฐิ หิริโอตตัปปะ ก็จะค่อยๆเกิดขึ้นและเพิ่มพูนขึ้นตามลำดับ จะขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องความ ละอายชั่วสักนิดหนึ่ง ว่าความละอายเนี่ยเกิดจากอะไร ความละอายนั้นเนี่ยหมายถึง การที่เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เราไม่อยากให้ผู้อื่นเขารู้เขาเห็น แล้วเขารู้เขาเห็นน่ะ ก็จะทำให้เราเกิดความกระดากอาย พูดง่ายๆก็คือเมื่อเราทำอะไรสักอย่างแล้วมีคนรู้คนเห็นน่ะ เราจะเกิดความรู้สึกละอายขึ้นมา ถ้าเราจับจุดตรงนี้เนี่ย เราควรที่จะ พิจารณาบ่อยๆว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ความลับมันไม่มีในโลก ไม่มีในโลกจริงๆความลับไม่มีสำหรับผู้ที่มีรู้มีญาณ มีญาณทัศนะ บางสิ่งบางอย่างที่เราลงมือทำเราคิดว่าเนี่ย มันลับตาคน แต่แท้ที่จริงเนี่ย มันไม่ได้ลับตาตนเลย คือตัวเรานะ่ะรู้นะว่าเราทำอะไรอยู่ นอกจากนี้ ก็ยังมีสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย ได้แก่เทวดา เขาก็มองเราอยู่ เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย หากเราหมั่นพิจารณาใคร่ครวญบ่อยๆว่า ความลับเนี่ยมันไม่มีในโลก ก็จะทำให้เราระมัดระวังตัว และรู้จักยับยั้งชั่งใจมากขึ้น หากจะกระทำสิ่งอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร แม้จะลับตาคนอื่นก็ตาม เรื่องที่เป็นตัวอย่างได้ดีที่สุดเลยเนี่ย ในเรื่องของความลับไม่มีในโลกเนี่ย ก็ได้แก่ประวัติการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ20 อสงไขยกแสนกัปที่แล้ว ท่านไปเกิดเป็นหนุ่มช่างทอง และประพฤติผิดศีลข้อ3กับธิดาของเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งได้แต่งงานมีสามีไปแล้ว ผลจากกรรมในชาตินั้นเนี่ย ทำให้ท่านต้องตกนรกถึง14 กัป เหตุการณ์ในครั้งนั้น ดูเหมือนว่าจะมีผู้ล่วงรู้เพียงแค่3คนเท่านั้น คือท่านเอง ธิดาของเศรษฐีและ ผู้ที่ให้ความช่วยเหลืออีก1คน แต่ความจริงกลับกลายเป็นว่า แม้เรื่องราวนี้จะผ่านไปแล้ว20 อสงไขยกับแสนมหากัปก็ตาม เรื่องราวนี้ ก็ยังถูกบันทึก อยู่ในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา และก็อยู่ในความทรงจำ ของผู้ที่ศึกษาคัมภีร์ในพระพุทธศาสนา โดยไม่มีวันเลอะเลือนเลย นี่แหละเป็นตัวอย่าง ที่ให้เราเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า ความลับน่ะ มันไม่มีในโลก หากเราหมั่นคิดพิจารณาย้ำเตือนสอนตัวเองบ่อยๆ เราก็จะเริ่มมีความยับยั้งชั่งใจมากขึ้น ในการทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร แม้จะเป็นที่ลับตาคนอื่นก็ตาม แค่นี้เพียงพอหรือยัง ที่จะทำให้เราเนี่ย มีหิริโอตตัปปะเกิดขึ้นในใจเนี่ย ยังไม่พอหรอก สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำอีกก็คือ เราต้องหมั่นฝึกสมาธิทุกวัน นั่งสมาธิทุกวัน เพราะสิ่งนี้จะทำให้เรา มีกำลังใจ ที่จะ ละอายชั่ว เพราะสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เรามีกำลังใจ ที่จะยับยั้งชั่งใจ เพราะสิ่งนี้เนี่ย จะทำให้เรามีกำลังใจ กำลังใจที่จะไม่ทำความชั่ว และมีกำลังใจที่จะละเว้นจากความชั่วทั้งหลาย เพราะแท้ที่จริงแล้ว กิเลสที่อยู่ในใจของเราเนี่ย จะคอยบังคับ ให้เราทำความชั่วตลอดเวลาเลย แม้เราจะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่ดี เป็นสิ่งที่น่าละอาย ทำแล้วมันก็มีผลกับเรา แต่เมื่อเราเนี่ยไม่สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจได้ ไม่สามารถที่จะเอาชนะกับกิเลสที่อยู่ภายในใจได้ แม้รู้ว่าไม่ดี เราก็ยังฝืนทำ ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า กำลังใจเราไม่พอที่จะไปต่อสู้กับกิเลสที่คอยบังคับเราอยู่อย่างนั้น การฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องทุกวันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา หากเราฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องทุกวัน เราจะค่อยๆมีกำลังใจเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะความยับยั้งชั่งใจ ที่จะทำต่อสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย โดยสรุปก็คือ หากเราจะฝึกฝนนิสัยหิริโอตตัปปะ ความอายบาป หรือความกลัวต่อผลของบาปให้เพิ่มพูนขึ้นในใจแล้วก็ เราต้องตอกย้ำสัมมาทิฏฐิ และฝึกฝนการทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง หากทำได้อย่างนี้ หิริโอตตัปปะความละอายชั่ว และความกลัวต่อผลของบาปก็จะค่อยๆเกิดขึ้นตามลำดับ